ว้ายมิสแกรนด์หนองคายใช้ลิปอะไรคะเนี่ย
จิตภักดีสิคะสีเขาแบบไอ้นี่มากนี่วันนี้จะทาสีแดงนิดนึง เดี๋ยวไม่มีแรงเดินเนี่ยอยากให้ดู ว่าปากมัน
สวยมาก เขาทาสีแดงไปเลี้ยงควายอะค่ะ
นี่
เออ
นี่ชอบทาแบบให้มันเกินนิดนึง
เกินไป
แล้วด้วย
เออ
สวยเลิศ
เอ้ย เออต้อง
ที่สุด
อยากมีแบบมีลมมีอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าโอเค
ทาปากแดงว่ะ ไปพร้อม
ไปค่ะ
ลุย
ไป
ดีกันแดดแห้งกันแดดดีจิตภักดีบ่ย่านยูวี
กระจกวิเศษบอกข้าเถิดใส่งามเลิศในไร่จิตภักดี
ใส่มันน้องลองทาดูตี สวยสถานบ่ย่านยูวี แดดแห้งแดดบายยันลายยันดำอยากสวยอยากใสถ้าให้ประจำต้องมี กันแดดจิตภักดีบ่ย่านยูวีบ้านเฮาก็บ่แพ้ชาติใดแดดร้อนแดดฮอตกว่าใครร้อนไม่หยุดเดือดปุดปุดอยากจิตซ้อนมอเตอร์ไซค์ไปกับผู้บ่าวก็ยังบ่ได้อายถามเป็นยังคือบ่ไปอยากไปแต่น้องจะนั้นแพ้แดดเฮลมีเฮลมียูวีบ่ให้น้องไปจิตใจก็มองหม่นฮักเขาทั้งคนแต่ว่าน้องมน
พิชาภามิสแกรนด์หนองคาย
ยันแดดหลายหลา ยใช้จิตภักดีหลอดนี้สิดีบอของแท้ไม่กลัวหรอกยูวีกันแดดและกันน้ำด้วยสีใช้ได้กับคนผิวสองสีหน้าเนียนไม่ลอยเป็นตานีรองพื้นก็ครีมจิตภักดีกันแดดก็ครีมจิตภักดีสวยจึ้งปังเกิดผิวเลิศในหลอดเดียวทาแล้วออกไปเที่ยวกับผู้ได้เลยค่ะคุณพี่ ใส่มันน้องลองทาดูตี สวยสถานบ่ยานยูวี แดดแห้งแดดบายยันลายยันดำอยากสวยอยากใสถ้าให้ประจำต้องมี กันแดดจิตภักดีบ่ยานยูวีดีจิตภักดีบ่ยานยูวีจิตภักดีบ่ยานยูวี